สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับเซลเอิร์ธนะครับ วันนี้เนี่ยผมอยู่กับรถอเนกประสงค์นะครับ ที่ประหยัดและคุ้มค่าที่สุดในท้องตลาดณตอนนี้นะครับ คันนี้ก็จะเป็น MU-X Ultimate นะครับ เครื่อง 3,000 นะครับ เดี๋ยวพามาชมกันครับว่าแต่งอะไรไปบ้างนะครับ
เดี๋ยวพามาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นชุดแต่งของ Freeform นะครับ เซตใหญ่แบบ full set เลยนะครับ เป็นสเกิร์ตหน้าแบบนี้มีไฟเลี้ยวด้านล่างนะครับ มาดูด้านข้างนะครับ มีคิ้วล้อ คันนี้พิเศษใส่ล้อ Phantom นะครับ จากเดิมเป็น two-tone นะครับ เปลี่ยนเป็นสีดำล้วน แล้วก็ชายบันไดล่างนะครับ อันนี้คิ้วล้อด้านหลังนะครับ มาดูด้านท้ายของตัวรถกันนะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นชุดสเกิร์ต รอบคันแบบนี้นะครับ ก็จะดูใหญ่แล้วก็ดูหล่อขึ้นมานะครับ แล้วก็พิเศษเลยคาดเอวแบบมีไฟนะครับ พร้อมสปอยเลอร์ด้านบน เดี๋ยวพาวนดูอีกสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูภายในกันครับผม ภายในนะครับสำหรับรุ่น Ultimate ก็จะตกแต่งด้วยสีน้ำตาลนะครับ เป็นเบาะหนังวัสดุ Coolmax พิเศษเพิ่มพรม 6D ให้ลูกค้านะครับ ปูเต็มคันเลยนะครับ ด้านท้ายก็จะปูให้ เต็มเหมือนกันนะครับ พร้อมถาดท้ายนะครับ เป็นถาดพลาสติกนะครับ เอาไว้วางของครับ กันน้ำหกนะครับ นะ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ
เอาละครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นเจ้า MU-X นะครับก็จะมีอยู่หลายเกรดรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ Active รุ่นรองท็อป Elegant นะครับหรือว่ารุ่นท็อป Ultimate หรือท็อปพิเศษเลย Ultimate Phantom นะครับจะเป็นล้อสีดำ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจหรือสนใจไม่ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นรุ่นรองท็อปหรือรุ่นท็อปก็สามารถทักเข้ามาคุยได้นะครับ แล้วก็ระบุรายละเอียดได้เลยว่าต้องการแต่งแบบไหนนะครับ อันนี้เซลเอิร์ธจัดให้ได้ทุกแบบนะครับผม